สวัสดีจ้า กะสิมาเว้า <laughs> กะสิมาเว้าชีวิตคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าเคยเว้าไปแล้วเนาะตอนจบ ตอนจบเว้าไปแล้ว ลงคลิปไปแล้ว แต่ว่าแฮ่งแฮ่งลบแหมจ้าแฮ่งลบไปก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะออกมาเฮ็ดคลิปใหม่ก็คือ ก็ก็อันเก่าหั่นล่ะ <laughs> แต่งงานตั้งแต่อายุสิบสี่แต่งงานตั้งแต่อายุสิบสี่ก็อยู่นำกันมาสามสิบเอ็ดปี มีลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะลูกคนใหญ่ก็อายุสามสิบลูกคนที่สองก็อายุยี่สิบมีสองคนก็มีผู้เดียวนี่ล่ะจ้า บ่แม่นหยังดอกอะที่ออกมาเว้าเพราะว่าลบคลิปเก่าไง ลบคลิปเก่าไปก็เลยก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะก็สิลงใหม่ คือคือตอนนั้นคิดว่ามันมันผิดกฎแหมจ้ะแต่ว่ามันบ่ได้ผิดกฎดอก แต่ว่าเป็นลบออกเหมือนกับมันไม่สมบูรณ์ประมาณนี้เนาะเออก็มีอยู่ผู้เดียวหั่นล่ะ ก็บ่ <laughs> บ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวสิว่าเออมีผัวแต่น้อยแล้วสลอแสแลประมาณนี้เนาะอืมเอาจริงๆในใจอยากได้อีกอยู่ <laughs> มีบ่น้อเนาะไอ้ ก็ก็อยู่นำกันมา ปีนี้ปีที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ะเนาะปีนี้ปีที่สามสิบเอ็ดก็ เฒ่าซ่ากันวันเถอะ <laughs> ตั้งแต่กี้ผัวหนุ่มเมียสาวอยู่ซุมื้อนี้บ่ผัวเฒ่าเมียก็เฒ่านำ ก็อยู่นำกันดีมีความสุขดี ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะก็ออกมาเฮ็ดคลิปให้มันครบสมบูรณ์เออตอนสุดท้ายประมาณนี้ก็มีลูกนำกันสองคนลูกก็ใหญ่โตแข็งแรงหรือว่าเพิ่นก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วเนาะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะชีวิตมีความสุขดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ในความอืมประมาณนี้เนาะในความยินดี ขอบคุณในความดี ขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยเด้อจ้าเด้อที่เป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณมากค่ะ มีความสุขดีแฮปปี้กันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ